สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเช้าวันที่วันที่ห้านะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวนะครับก็คือมาในรอบลาวสันติภาพเนาะก็คือเข้าไปในตัวเด่นเลยนะครับศูนย์กับหกนะครับเนาะส่วนในรอบอื่นนั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของเช้าวันที่หกนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางแนวทางลาวเช้าเนาะแต่ว่าไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางลาวเช้านะครับผม ลาวประตูชัยนะครับรอบแรกนะครับผมให้ที่ศูนย์กับสี่นะครับสายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผม ศูนย์ห้านะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับ สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า สามตัวนะครับสี่ศูนย์แปดนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพผมให้ไปที่เลข เก้ากับเลขห้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก สามตัวนะครับ เก้าห้าหกนะครับผม นะครับ ก็ลาวประตูชัยกับลาวสันติภาพนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็น ประชาชนลาวนะครับ ประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับพี่ๆผมอาจจะพูดดังไม่ค่อยได้เท่าไหร่พอพูดดังแล้วเท่าไหร่แล้วเขาชอบไอนะครับ สองกับแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า สองสาม สองเจ็ด สองเก้านะครับสามตัวสองแปดเจ็ดนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวเอ็กต้านะครับแปดโมงครึ่ง ลาวเอ็กต้า ผมให้ไปที่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะครับพี่พี่ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับสามตัว ห้า หนึ่ง สองนะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับท่านใดชื่นชอบเนาะก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ